เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม เป็นเจ้าตัวนี้เลย GPX Legend สองร้อย นะครับผม คันนี้สวยมากนะครับผม ของแต่งมีมาให้เต็มๆเลย แต่งออกเป็นแนว custom มาให้นะครับผม ตัวถังทำสีมานะครับเป็นสีดำนะฮะ เครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานเลย ไม่ดังแน่นอนนะครับ เครื่องท่อเป็นท่อแต่งมาให้นะครับผม แต่งเป็นเกียร์โยงมาให้นะฮะ โช้คก็แต่งมานะครับ เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ กองเปลือยนะครับผม คันนี้ แต่งแต่งสายถักมาให้ด้วยนะครับผม ยางหน้าหลังก็เปลี่ยนมาให้นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับผม เปลี่ยนมือเบรกมือคลัตช์มาให้ด้วยนะครับ เป็น Brembo นะฮะ มีกระจกแต่งมาให้นะครับผม รถคันนี้มีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผมขายตามสภาพเลย แต่โดยรวมสภาพสวยมากนะครับผม เครื่องนะฮะ ขับดีนะครับ ขับขี่ได้ปกติไม่ดังแน่นอนนะครับผม คันนี้ คันนี้เป็นไฟท้ายแต่ง U ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ แปดพัน แปดพันหกร้อย โลเท่านั้นเองนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า ท่อถือว่าไม่ได้ดังมากนะฮะ คันนี้นะครับ GPX Legend สองร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ขอเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย